ครับ ก็มีข่าวนะครับที่เขาส่ง พัสดุนะครับเป็น สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะฟังแล้วก็ มีความรู้สึก ตกใจหวาดกลัวนะครับ หรือประหลาดใจเอ๊ะทำไปได้ยังไงส่งอะไรมานะครับ ส่งงูจงอางครับผมส่งงูจงอางนะครับฟังไม่ผิดครับส่งงูจงอางนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอน้ำพองนะครับเป็นบริษัทเอกชนนะครับได้รับ สิ่งของนี้ให้ไปส่งกับลูกค้าที่อำเภอ น้ำพองนะครับ แล้วก็หมู่บ้านงูจงอางนะครับ ก็ สั่งงูจงอาง ได้ รับ ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงผู้รับนะมันยังไม่ถึงผู้รับ แต่ว่า พนักงานที่อยู่ในบริษัทเอกชนนี้มีความสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้มันอะไรมันมีการแบบเหมือนขยับในกล่องนะครับ ตอนแรก ก็นึกว่าอยู่ใต้กล่องก็เลยยกกล่องขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าไม่มีอะไรนะครับนึกว่าตัวเงินตัวทองนะครับ ก็ ไม่มีอะไรตอนนี้ในหน้ากล่องเนี่ยระบุว่าเป็นหัวเชื้ออาหารห้ามโดนแดดนะครับ ในการขนส่งครั้งนี้มาจากพิษณุโลกนะครับ มาที่ขอนแก่นก็อาจจะ 2-3 วันนะครับ พอ ในระยะเวลา 2-3 วันนี้นะครับ มันมี สิ่งผิดปกติเนาะ งูจงอางมันดิ้นในกล่องมันคงจะหิวน้ำและมันมีความร้อนนะครับในการเดินทางมั่งมันโดนแดดด้วยในตอนที่จะ นำส่งนะครับคัดแยกอยู่นะครับมันโดนแดดมันก็คงร้อนและหิวน้ำนะครับกระหายน้ำแน่ๆมันดิ้นดิ้นดิ้น จน พนักงานนะครับต้องโทรหา ต้นทางที่พิษณุโลกนะครับก็ เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ ก็ได้ น่าจะขับรถด่วนมาเลยนะครับ มาจากพิษณุโลกนะครับ มาเป็นคนที่เปิดแล้วก็จับงูจงอาง นะครับตัวใหญ่นะครับยาว เกือบ4 เมตรนะครับซึ่งเป็นเพศเมียด้วยนะครับ ปลายทาง นะครับเป็นคนสั่ง แต่ไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาไปรับเนาะเขาก็อาจคนส่งก็ไม่มีเวลาไปส่งก็ใช้เอกชนเนี่ย นะครับโอ้โหสะพรึงกลัวมากนะครับอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ ล่าสุดนะครับกรมอุทยานนะครับได้ น่าจะแจ้งความเอาผิด นะครับโทษหลายอย่างเลยนะครับ ปรับ 500,000 บาทนะไม่เกิน 500,000 บาท นะครับก็มีจำคุกด้วยนะไม่แน่ใจว่าจำคุกกี่มีโทษจำคุกเท่าไหร่นะไม่แน่ใจนะครับแต่ก็โอ้โหน่ากลัวมากรู้สึกไงเม้นมากนะครับกลัวมากเลย